สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Apple มาทะเลอีกแล้วนะคะ และอยากให้เพื่อนๆเห็น ว่าพระเอกของเราเขาหาสมบัติ My Lord say hello say hello
George, say hello to the video. All right? Say hello to the video, George.
Hello George We come uh, to Burn Burnham
Burnham on Sea.
Burnham on Sea นะคะ วันนี้แล้วเรามีที่หาสมบัติค่ะเขาอ่าคุณเอ็ดดี้กำลังหาสมบัติกันนะคะ Have a look วัน ที่ not find
That video will be going all across the world now.
ยัง yeah <laughs> ยังไม่เจออะไรนะคะ ตอนนี้กำลังหาเรามีเครื่องสแกนนะคะสำหรับอ่าเหรียญหรือว่าอ่าของที่ว่ามันทำให้เกิดเสียงแล้วก็เราเก็บไปได้นะคะเพื่อนๆแล้วเปิ้ลเนี่ยเห็นไหมคะ เราเจออะไรเมื่อกี้ เสียงดังแล้วเมื่อกี้ติดๆ เดี๋ยวถ้าเจอนะคะ เดี๋ยว Apple จะขุดให้ดูว่าเราเจออะไร อาจจะมีเหรียญเล็กๆ หรือว่าเลทหรือว่าอะไรที่เป็น
Where I touch the sand.
Just touch the sand is nothing
Yeah, sometimes it's because it's on sensitive.
ยังไม่เจอนะคะ แล้ว Apple จะให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เป็น holiday ค่ะ ทุกคนพาลูกพาครอบครัวมานะคะ Burnham on Sea นะคะเห็นไหม แล้วทะเลบ้านเขาอยู่ข้างหลังนะคะ ไกลมากน้ำลงนะคะ แล้วก็มีเออไม่หลอด <laughs> still working อ่าเห็นไหมคะเขากำลังเล่นกันนะคะ เป็นเอ่อสองคนพี่น้องเขาสมัย childhood ของเขานะคะ เขาเคยมาหาสมบัติกันที่นี่กับเครื่องสแกนนะคะ แล้วทะเลของที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ ลงไปลึกมากค่ะ แล้วก็ sand ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ของจริงนะคะ เป็นของอ่ารัฐบาลที่เขามาทิ้งไว้แล้วก็ เพื่อจะสร้างอ่าหาดปลอมขึ้นมาให้คนที่ คนที่มาที่นี่มีความสุขนะคะ ซึ่งต่างกับจากทะเลบ้านเราซึ่งขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่แหละค่ะคือความสามารถของรัฐบาลอังกฤษนะคะ เขาสามารถทำ <coughs>
Something like that.
ทะเลจากที่เป็นโคลนเป็นตมนะคะ เขาจะเอา sand มาทับถมนะคะ แล้วก็กลายเป็นเอ่อทรายนะ คะ
Tell you what I did do in um
วันนี้อากาศรู้สึกว่าแดดไม่ค่อยดีเห็นไหมคะ ท้องฟ้าจะมืดครึ้มนะคะ แต่ Apple ก็ดีใจค่ะได้มาทะเลเขาพามาก็มาด้วยกับเขา เพราะว่าวันนี้เสร็จงานตั้งแต่เช้านะคะ เห็นไหมคะ แล้วมีเด็กมาเล่นว่าวข้างหลังแอปเปิลเห็นไหมเห็นไหมเขาเอาว่าวมาวิ่งกัน You want to dig it my lord? Just dig them.
Nothing I'll dig it up.
Big digger.
All metals.
Nothing. <laughs> เขาเจอแล้ว เขาเจอแล้วแต่ไม่รู้เป็นอะไรนะคะเอาให้ดู
Yes, they are now.
ได้ยินเสียงเขาเห็นไหมคะ คิดว่าแถวบ้านเราก็มีนะคะสำหรับหาสมบัติในชายหาดที่ว่าคนไปลงไว้นะคะ เห็นไหมคะ คิดว่าเป็นเหรียญ
It's foil showing up.
อืม
It's coming up foil, watch.
เป็นฟอยล์เฉยๆ
Foil. It's not even
นะคะไม่ได้มีอะไรมีค่า
like a bit of silver paper.
นะคะ
It's not even coming up strong enough to make a coat ring up.
อ่า ใช่ เขาบอกว่าเป็นแค่ฟอยล์นะคะ ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ ดูสองพี่น้องเขา
That might be a bit of silver paper on the flagpole.
แก่แก่แล้วกลายเป็นเด็กค่ะมาเล่นหาของกัน แล้วก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราย้อนกลับเวลาไปไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเล่นเหมือนคนแก่เป็นเด็กนะคะ เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่แอปเปิลอยากให้เพื่อนๆดู <coughs> คนเริ่มมาค่ะ ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะตกหรือจะออกนะคะ เขามีลูกนะคะ เขาต้องพาลูกมาเล่นค่ะ เพราะว่ามาแล้วใช่ไหมคะ มันจะเสียเที่ยวใช่ไหมคะ แล้วแอปเปิลอยากให้ดูที่เด็กเขาทำไว้เป็น castle ไอ้ bucket ของเขา เห็นไหมคะ ตอนเด็กๆเราก็เล่นกันใช่ไหมคะ เอาเอากระป๋องมาแล้วก็มาเท แต่สมัยแอปเปิลเด็กๆจะเป็น <laughs> กะ กะลามะพร้าวนะคะ ที่เอามาใส่ sand แล้วก็ริมท่าน้ำนะคะ แล้วก็มาเทไว้ แต่เด็กที่นี่เขามีกระป๋องของเขามาเองนะคะ แล้วก็เขาเอาใส่กระป๋องแล้วก็เทไว้นะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเป็นที่รำลึกสำหรับ childhood ของเรานะคะ สมัยเด็กๆนะคะ ว่าเราเล่นอะไรกันบ้างนะคะ ก็หายคิดถึงบ้านไปได้นิดหน่อยแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวฝนก็จะลงเม็ดมาแล้วนะคะแอปเปิลจะถ่ายไม่นานนะคะ ก็อยากจะแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับความสุขของวันหยุดของแอปเปิลนะคะ <laughs> คือเรามาหาสมบัติกันกับเครื่องสแกนนะคะ <coughs> Are you cold now, my love?
No,
What do you want to dig in there? I I already take it out.
what, the digger? Oh yeah.
Yeah, in here now.
I got it, I got it, I got it.
You got it, yeah. พระเอกเจอแล้วนะคะเขามาเอาที่ขุดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาเจออะไรนะคะ เนี่ยค่ะ คนอังกฤษเขาเล่นกันเขาไม่แคร์ค่ะ บ้านเราแยกเด็กผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ที่นี่เขาไม่สนใจค่ะ คุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็ยัง dig ได้คุณยังเล่นได้เหมือนเด็ก กินไอติมได้ใช่ไหมคะ แต่ที่บ้านเราจะเห็นผู้ใหญ่กินไอติมเขาจะพูดนิดหน่อยใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ เราเล่นกันเหมือนเด็ก
Now, when I check over there, do it on that.
What is that? <coughs> The deeper more than that, my lord. เห็นไหมคะเขา เจออะไรก็ไม่รู้
Do it on the stuff I dug out.
It's gone now, maybe.
Check it on the sand I dug out. Go over that one.
Oh, yeah, somewhere here.
No, he's touching it, isn't you?
Have a look.
Let me have a go. Oh no, you dug it out.
ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ มาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆ
No, not there.
Nothing. That's it, I don't spend hours digging.
แต่เอา โอ้ โอ้ เห็นไหมคะ เครื่องเขาจะดังนะคะ แล้วเราก็จะดูว่ามีอะไร เห็นไหมคะ สัญญาณเขาบอก อาจจะเป็นเศษไอ้ที่ เป็นเอ่อ
Do it on this bit over here.
เหล็กเล็กๆ หรือว่าอะไรที่มันขาดนะคะ <laughs>
Oh.
โอ้เจอแล้ว Show me show me what's that ได้เหรียญค่ะ
Whoa.
คิดว่าเป็นเหรียญ ไฟว์ พี
Oh, I don't get spoil it, Apple.
เห็นไหมคะ
five p.
Yeah ไฟว์ พี ค่ะ เป็นเหรียญ ห้าพี
Put put it put it in your
โอโอเค
bank.
โอเค
<laughs>
เห็นไหมคะ เป็นเหรียญ ห้า พี นะคะ ที่เขาทำหล่นไว้นะคะ ที่เปิดไอ้ส่งสัญญาณมาให้เราเห็นนะคะ ก็เป็นความสนุกเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนๆ ก็ก็จะเล่นกันอย่างนี้ ไม่ว่าจะเจอเศษหินหรือเศษอะไรนะคะ ที่เขาตั้งค่าเอาไว้นะคะ
Put your wrist in there.
อันนี้เราเจอเหรียญ ห้า พี นะคะ ซึ่งมีราคาบ้านเราไม่รู้กี่บาท ตอนนี้วันปานของเขาก็ สี่สิบห้า นะคะ อันนี้แค่ พี เดียว เห็นไหมคะเขาเจออีกแล้ว เดี๋ยว แอปเปิลให้ดูอีกนะคะ
Put it on these bits.
เห็น ไหมคะเขาสนุก
Put it on them bits I've dug.
มากนั่นเป็น childhood ของเขา เขาเคยเล่นกับพี่น้องของเขานะคะ เห็นไหมคะ
You know them bits I dug?
<laughs> A bit down there, I think. Yeah, about that. It's gone. <laughs> เห็นไหมคะ มีเด็กมาเริ่มสนใจแล้วเห็นไหมคะ เพราะว่าเอ็ดดี้เขาเริ่มเด็ก แล้ว
If I find um, if I find a penny, I'm going to give it to him.
<laughs> เห็นไหมคะ เป็นความสนุกของเขา และเด็กก็มาดูด้วยนะคะ
Nothing.
เห็นไหมคะ ดังแล้ว ต้องดูไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆว่ามีเหรียญมีอะไรที่มาร่วงหล่นเห็นไหมคะ แล้วเขาเริ่มสนุกกันสองพี่น้อง <laughs> รวมกันแล้ว เกือบสองร้อย อ่า แอปเปิลห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ของเขาหกสิบสอง กับพี่ชายเขา ร้อยกว่าปีค่ะ สามคน แต่เล่นเป็นเด็กนะคะ วันนี้ มาหาสมบัติกันนะคะ เพื่อนๆกับเครื่องหาสมบัติ
Keep the
<laughs> เริ่มเถียงกัน แล้ว
brush it off because it might be wet.
สมัยเด็กจริง ๆ ค่ะ เขาจะเล่นกันอย่างงี้นะคะ ถ้าเขาเป็นเด็กเขาจะแย่งกัน เดี๋ยวตรงโน้นตรงนี้ แล้วก็จะว่ากันหาไม่ถูกที่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เป็นชีวิตสมัยเขาเด็กๆนะคะ
Too sensitive.
เขามาเล่นกันนะคะ Apple ก็ได้เห็นมาบ้างนิดหน่อย แต่วันนี้ได้มาเจอตัวจริงเขาว่า เขามีอายุมากแล้ว เขาก็คิดถึงสมัยเด็กๆใช่ไหมคะ แล้วก็มาเล่นอย่างนี้กันนะคะ แต่ Apple จะให้ดูอีกนิดหน่อยค่ะ เขาอาจจะเจออะไร ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เขาเริ่มหากัน
Glide it over the top.
เห็นไหม คะ
Don't touch the sand.
<laughs> เป็นสมัยเด็กๆ What you need?
Jumper now.
Yeah. <laughs> เริ่มหนาวแล้วค่ะพระเอก <laughs> บอกแล้วทีแรกอย่าถอด อย่า ถอด
Get off that phone, you're doing the digging.
<laughs> นี่เป็นตลกมาก โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว Apple ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้ว ขอบคุณมากค่ะที่มาชมวิดีโอของ Apple อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Apple ด้วยนะคะ เดี๋ยววัน หน้ามีอะไรตื่นเต้น
Shout me when you got some.
เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ค่ะ
You got, you got to go a bit lower, a bit lower.
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
I turn the sensitivity up just a little bit.